ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ทางการเมืองที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังเปิดศึกถล่มธนาคารกลางสหรัฐอย่างไม่ลดละ ในอีกมุมหนึ่งของวอชิงตัน ประตูบานใหม่สู่โลกการเงินกำลังถูกเปิดออกอย่างเงียบเชียบที่สุด โดยหน่วยงานกำกับดูแลที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือสมรภูมิสองแนวรบที่กำลังจะตัดสินอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัล
ใช่เลย มันคือภาพที่contrast กันอย่างสุดขั้ว ด้านหนึ่งคือความโกลาหลทางการเมืองที่พยายามจะทุบทำลายโครงสร้างเดิม แต่อีกด้านคือการวางรากฐานทางกฎหมายอย่างสุขุม เพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ นี่คือการปะทะกันระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน และผลลัพธ์ของมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าระบบการเงินไปตลอดกาล
งั้นเรามาเริ่มกันที่การปฏิวัติเงียบที่ว่านี้ก่อนเลย เรื่องใหญ่เรื่องแรกมาจากหน่วยงาน ที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูคนทั่วไป แต่ทรงพลังมากในโลกการเงินสหรัฐ OCC หรือ Office of the Comptroller of the Currency
นี่คือคนคุมใบอนุญาตธนาคารระดับชาติ
พูดง่ายๆคือถ้า OCC ไฟเขียว ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ก็พร้อมจะขยับตามทันที ซึ่งล่าสุดพวกเขาได้ออกจดหมายตีความฉบับที่ หนึ่งหนึ่งแปดแปด ที่สั่นสะเทือนวงการอย่างมาก
ในจดหมายนั้นมีคำศัพท์ทางเทคนิคที่สำคัญมากคำหนึ่ง riskless principal crypto asset transactions คำนี้ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยว่ามันต่างจากการที่ธนาคารซื้อคริปโตมาเก็บเองยังไง
ได้เลย คิดง่ายๆ เหมือนธนาคารเป็น personal shopper ส่วนตัวให้เรา เขาไม่ได้ซื้อบิตคอยน์หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ มาเก็บไว้ในสต็อก เพื่อรอขายทำกำไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าสั่งซื้อ เขาก็จะไปหาซื้อในตลาดณเดี๋ยวนั้นมาให้ทันที
อ๋อ คำว่า riskless ก็คือธนาคารไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงว่าราคาจะตก
ถูกต้อง เขาแค่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่น่าเชื่อถือให้เท่านั้นเอง นี่คือการปลดล็อกครั้งสำคัญ เพราะมันทำให้ธนาคารสามารถเสนอบริการคริปโตให้ลูกค้าได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความผันผวนของราคาในงบดุลของตัวเอง
โอเค ชัดเจนขึ้นมาก เหมือนเป็นแค่ตัวกลางอำนวยความสะดวก ซึ่งแหล่งข่าวที่เรามีระบุว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรง และชัดเจนที่สุดจากเรื่องนี้คือ Ripple แต่ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไง คือเราจะได้เห็นธนาคารทั่วไปเสนอบริการที่เกี่ยวกับ XRP ในเร็วๆนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้แน่นอน แต่นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด มันเหมือนการวางรากฐานทางกฎหมายให้ธนาคารกล้าที่จะสร้างผลิตภัณฑ์บนเทคโนโลยีนี้ เพราะตอนนี้ Ripple กำลังอยู่ในกระบวนการยื่นขอใบอนุญาตธนาคารแห่งชาติอยู่แล้ว
จดหมายฉบับนี้จึงเหมือนการปูพรมแดงไปสู่การอนุมัติ
ใช่ ลองนึกภาพว่าอีกหน่อยการโอนเงินข้ามประเทศผ่านแอปธนาคารของคุณ อาจจะวิ่งอยู่บน XRP Ledger โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะมันถูกผนวกรวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานเดิมไปแล้ว นี่คือภาพใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
เข้าใจแล้ว เป็นการเปิดประตูสู่การใช้งานจริงในระดับโครงสร้างพื้นฐานเลย ทีนี้ในขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลกำลังค่อยๆ วางรางสำหรับอนาคต ฝั่งการเมืองกลับกำลังมีระเบิดลูกใหญ่รออยู่ มันเชื่อมโยงกันยังไง
การเงินเป็นตัวกำหนดสภาพคล่องในตลาดทั้งหมด และตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์กำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อท้าทายบัลลังก์ของเจโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐคนปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ของทรัมป์ชัดเจนมาก คือต้องการเปลี่ยนตัวประธานเป็นคนที่จะยอมหั่นอัตราดอกเบี้ยลงอย่างรุนแรง เพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบ
และอาวุธที่ทรัมป์นำมาใช้ก็เหนือความคาดหมายมาก ข้อกล่าวหาเรื่อง Auto Pen หรือปากกาลงนามอัตโนมัติ เดี๋ยวนะ ข้อกล่าวหานี้มันดูเหลือเชื่อไปหน่อยไหม คือถ้าเป็นเรื่องจริง มันจะล้มการแต่งตั้งประธานเฟดได้ง่ายๆ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในทางทฤษฎีตามกฎหมายคือใช่ กฎหมายสหรัฐระบุชัดเจนว่าเอกสารแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญระดับนี้ ต้องลงนามด้วยมือเท่านั้น หากพิสูจน์ได้ว่าลายเซ็นของประธานาธิบดีในขณะนั้นมาจากเครื่องจักรจริง การแต่งตั้งพาวเวลและผู้ว่าการอีก สาม คนจะเป็นโมฆะทันที มันจะสร้างสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาทันที แต่ในทางปฏิบัติคงจะวุ่นวายกว่านั้นมาก มันจะเป็นการสู้กันในชั้นศาล แต่แค่การที่เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาได้ ก็สร้างความไม่แน่นอนให้ตลาดมหาศาลแล้ว
แต่มันจะเป็นผลบวกจริง ๆ หรือการที่นักการเมืองเข้ามาแทรกแซงนโยบายการเงินของธนาคารกลางได้ขนาดนี้ ในระยะยาวมันจะไม่สร้างปัญหาความน่าเชื่อถือที่ใหญ่กว่าหรือ
เป็นคำถามที่ดีมาก ในระยะยาว การที่ธนาคารกลางสูญเสียความเป็นอิสระ ถือเป็นความเสี่ยงอย่างมหันต์ต่อเสถียรภาพของค่าเงิน แต่ตลาดการเงินระยะสั้นไม่ได้มองไกลขนาดนั้น ตลาดมองแค่ว่า ถ้ามีประธานเฟดคนใหม่ที่พร้อมจะลดดอกเบี้ย และอัดฉีดสภาพคล่อง นั่นหมายถึงเงินที่มากขึ้นในระบบ ซึ่งจะไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นและคริปโตเคอเรนซีโดยตรง นี่คือสิ่งที่ตลาดต้องการในตอนนี้
ประกอบกับภาพรวมเศรษฐกิจที่แข็งแรงอย่างน่าประหลาด
ใช่ แม้แต่สื่อที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ยังต้องยอมรับเช่น ราคาน้ำมันที่ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายปี มันเป็นส่วนผสมที่ทรงพลังมาก
โอเค ทั้งเรื่องกฎระเบียบที่เปลี่ยนไป ทั้งเกมการเมืองที่อาจจะเปลี่ยนตัวประธานเฟด ทั้งหมดเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ในระยะยาว แต่ในระยะสั้นมากๆ แค่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็มีระเบิดเวลารออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เลย เรากำลังพูดถึงการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งในระยะหลังๆ มานี้กลายเป็นเหมือนวันล้างพอร์ตของตลาดคริปโตไปแล้ว หากเราดูย้อนหลังจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สี่ ครั้งล่าสุด จะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนมาก ราคาบิตคอยน์ปรับตัวลงทุกครั้งหลังการประชุม ตั้งแต่ หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และครั้งล่าสุดที่หนักที่สุดคือ สิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่ตลาดก็คาดหวังว่าจะมีการลดดอกเบี้ยใช่ไหมหรอ
ปรากฏการณ์นี้คือตัวอย่างคลาสสิกของคำว่า Buy the rumor, sell the news ซื้อตามข่าวลือ ขายเมื่อข่าวจริงออก ตลาดได้คาดการณ์และเก็งกำไรกับความเป็นไปได้ของการลดดอกเบี้ยไปล่วงหน้าแล้วเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน พลังซื้อได้ถูกใช้ไปจนเกือบหมดสิ้น พอถึงวันประกาศจริง ซึ่งมักจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไปกว่าที่คาดการณ์ไว้ มันจึงไม่มีเหตุผลให้ซื้อต่อ แรงขายทำกำไรจึงเข้าคุมตลาดอย่างสมบูรณ์ สถานการณ์แบบนี้จึงเปิดความเป็นไปได้ที่บิตคอยน์จะกลับลงไปทดสอบแนวรับสำคัญอีกครั้ง
แล้วมีสัญญาณอื่นอีกไหมที่บ่งชี้ถึงความเปราะบางของตลาดในระยะสั้นนี้
มีตัวที่ชัดเจนที่สุดคือ ดัชนีความกลัวและความโลภหรือ Fear and Greed Index ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบ ซึ่งแม้จะดีดตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุด แต่ก็ยังอยู่ในโซนของความกลัว มันสะท้อนว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงระมัดระวังตัว และไม่พร้อมที่จะเสี่ยงเต็มที่ อารมณ์ตลาดมันยังไม่กลับมาเป็นกระทิงเต็มตัว
และต้องไม่ลืมว่าในสภาวะแบบนี้เหรียญอื่นๆ ก็ยังคงเคลื่อนไหวตามทิศทางของพี่ใหญ่อย่างบิตคอยน์เป็นหลัก
ถูกต้อง ถ้าบิตคอยน์ร่วง ทั้งตลาดก็มักจะแดงตามกันไป
ฟังดูแล้วระยะสั้นนี่น่าหวาดเสียวเหมือนกัน แต่สมรภูมิไม่ได้มีแค่เรื่องเศรษฐกิจมหภาคอย่างเดียว ภายในโลกคริปโตเองก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เรื่องต่อไปนี่น่าสนใจมาก มันเหมือนเรากำลังดูสงครามจิตวิทยาย่อมๆ ระหว่างสอง community คริปโตที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ เรากำลังพูดถึงการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดของ Solana ที่ดูเหมือนจะพุ่งเป้ามาที่ชุมชน XRP โดยตรง เริ่มจากบัญชี X ทางการของ Solana ทวิตข้อความที่เป็นปริศนาแค่ตัวเลข ห้าแปดเก้า ออกมาเฉยๆ ไม่มีคำอธิบายใด
แค่นั้นเหรอ แค่ตัวเลข สาม ตัว
ๆ ยังไม่จบ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็นำภาพ Bearable Guy ซึ่งเป็นมีมและสัญลักษณ์ที่รู้จักกันดีในชุมชน XRP มาดัดแปลง แล้วใส่รหัสมอร์สลงไปในภาพ ซึ่งเมื่อนักสืบในโลกออนไลน์ถอดความออกมาก็ได้เป็นตัวเลข ห้าแปดเก้า อีกครั้งหนึ่ง
ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการจงใจส่งสารถึงชุมชน XRP
แน่นอน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการตลาดที่แปลกจริง ๆ ลงทุนลงแรงทำขนาดนี้เพื่ออะไรกันแน่
มุมมองจากฝั่งชุมชน XRP ก็คิดคล้ายๆกัน พวกเขามองว่านี่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพราะช่วงหลังชุมชนโซลานาค่อนข้างเงียบไป และก็มีการตอบโต้กลับไปอย่างเจ็บแสบ โดยยกประเด็นเรื่องปัญหาความเสถียรของเครือข่ายโซลานาที่เคยล่มไปหลายครั้ง มาเปรียบเทียบกับ XRP Ledger ที่ทำงานมาต่อเนื่องไม่เคยหยุดแม้แต่วินาทีเดียวตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา มันเป็นการต่อสู้กันด้วยเรื่องราวและวัฒนธรรมของแต่ละฝั่ง
แล้วปริศนา ห้าแปดเก้า นี่มีใครถอดรหัสได้หรือยัง
มีความพยายามมากมาย แต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงไปถึงรหัสสีในระบบคอมพิวเตอร์ และไปเกี่ยวข้องกับทวีตเก่าๆของเดวิดชวอร์ส ซี ที โอ ของ Ripple ที่เคยพูดถึงปรัชญาเรื่องสีแดงและสีน้ำเงิน แต่ไม่ว่าจะหมายถึงอะไรก็ตาม สิ่งที่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นคือ ความลึกซึ้ง และซับซ้อนของวัฒนธรรมในแต่ละชุมชนคริปโต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีและราคา
โอเค พอเรานำทุกชิ้นส่วนมาประกอบกัน ทั้งการเปิดทางด้านกฎระเบียบครั้งประวัติศาสตร์จาก OCC แรงกดดันทางการเมืองต่อธนาคารกลาง ความผันผวนของตลาดในระยะสั้นจาก FOMC และแม้กระทั่งสงครามวัฒนธรรมในโลกคริปโต เราจะเริ่มเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นได้อย่างไร
ภาพที่ปรากฏขึ้น คือ แม้ว่าตลาดจะกำลังเผชิญกับความวุ่นวายและความไม่แน่นอนในปัจจุบัน แต่นี่เป็นเพียงเสียงรบกวนในระยะสั้นเท่านั้น หากเรามองข้ามความผันผวนรายวันนี้ไป จะเห็นว่าปัจจัยมหภาคทั้งหมดกำลังก่อตัวขึ้น เพื่อสร้างสภาวะตลาดกระทิงครั้งประวัติศาสตร์ในอนาคตอันใกล้
ปัจจัยที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง
มี สาม เสาหลักที่สำคัญ หนึ่ง คือการสิ้นสุดของนโยบายลดขนาดงบประดุล หรือ quantitative tightening ซึ่งก็คือการที่ธนาคารกลางจะหยุดดึงเงินออกจากระบบ สอง คือมาตรการกระตุ้นทางการคลังที่จะตามมา ไม่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้ง รัฐบาลใหม่จะต้องอัดฉีดเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และ สาม คือผลประกอบการที่แข็งแกร่งของภาคธุรกิจ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่แท้จริงของมูลค่าสินทรัพย์
แล้วทั้งหมดนี้จะมาบรรจบกันเมื่อไหร่
ทุกสัญญาณกำลังชี้ไปที่ปี สองพันยี่สิบหก ปีนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่การหยุดดึงเงินออกจากระบบของเฟดจะส่งผลเต็มที่ และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่จะเริ่มทำงาน มันจะเป็นจุดที่สภาพคล่องมหาศาลจะไหลกลับคืนสู่ระบบการเงิน และเมื่อเงินทุนเหล่านั้นมองหาผลตอบแทน มันจะผลักดันให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเคอเรนซีพุ่งทะยานอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ความวุ่นวายในวันนี้คือการบีบอัดสปริงเพื่อการดีดตัวครั้งใหญ่ในวันข้างหน้า
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังการนำเสนอครั้งต่อไป